ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอดก็จะมานำเสนอสูตรคำนวณของน้องจ๋าจากสระแก้วนะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆ นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้นำเสนอนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าส่งตัวเลขมาให้ช้านะคะ ก็เลยไม่ทันการนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นว่าตัวเลขของน้องจ๋าเข้านะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ก็เลยผิดพลาดไปสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังนะคะ สำหรับสูตรของน้องจ๋านะคะ แต่ว่างวดนี้ก็พร้อมที่จะมานำเสนอต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ น้องจ๋าก็เพิ่งส่งตัวเลขมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูของงวดก่อนนะคะ ที่น้องจ๋าส่งมาให้นะคะ นี่แอดก็จดมาไว้ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นของงวดวันที่ 1 นะคะ ก็วิ่งบนล่างให้ 6 กับ 5 ก็เข้า 5 นะคะ เพราะว่า 3 ตัวบนออก 951 นะคะ เข้าเลข 5 นะคะ แล้วก็จับคู่ก็เข้า 1551 นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ จะได้พิจารณาดูในงวดนี้นะคะ ว่าสูตรของน้องจ๋าในงวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงๆ นะคะ และก็ ค่ะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ ค่ะ ก็สูตรของน้องจ๋าจากสระแก้วนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ วิ่งบนล่างเด่น 6 รอง 5 นะคะ วิ่งบนล่างเด่น 6 รอง 5 นะคะ จับคู่เน้นนะคะ คู่เน้นมีสี่คู่นะคะ คู่เน้นก็จะมี 64 46 68 86 58 85 แล้วก็ 05 50 นะคะ อันนี้จะเป็นคู่เน้นนะคะ แล้วก็ตัวกันจะมี 17 71 กับ 42 24 นะคะ ตัวกัน 17 71 แล้วก็ 42 24 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนงวดนี้แถมเลข 3 ตัวให้ 3 ชุดนะคะ 3 ตัวบนก็จะมี 564 964 985 นะคะ 564 964 985 นะคะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรของน้องจ๋านะคะ พักหลังๆก็จะเดินดีนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นหน้าจอนะคะนี่ ให้ FC นะคะ แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูในงวดนี้นะคะว่า สูตรของน้องจ๋าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะนี่นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ วิ่งบนล่างให้ 6 กับ 5 นะคะ ตัวเด่นคือ 6 นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งของน้องจ๋าก็เดินดีมาตลอดเหมือนกันนะคะ และก็คู่เน้นก็จะมี 64 46 68 86 85 58 05 50 นะคะ อันนี้จะเป็นคู่เน้นนะคะ แล้วก็ตัวกันก็จะมี 17 71 นะคะ 24 42 นะคะ คือตัวกันนะคะ เลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัวคือ 564 นะคะ 964 นะคะ 985 นะคะ ค่ะก็นี่นะคะ ค่ะก็สำหรับสูตรของน้องจ๋านะคะ ให้ FC ทางบ้านนะคะ แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะตัวเลขทุกสูตรนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาด้วยนะคะ คนที่จะโชคดีนะคะก็คือคนที่มีบุญวาสนานะคะ ท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวแอดเองนะคะ ก็บุญวาสนายังไม่พอเพียงนะคะ บุญวาสนายังไม่พอนะคะ ก็เลยต้องรอคิวกันก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ สักวันต้องเป็นคิวของเรานะคะ ก็ไม่แน่นะคะ งวดนี้เราอาจจะโชคดีไปกับน้องจ๋าก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel นะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขสูตรของน้องจ๋าในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็โชคดีเฮงๆ รวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ